หุ้น Amazon จะเป็นอย่างไรในอีก สาม ปีข้างหน้า เมื่อพูดถึงโอกาสในเวทีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft Nvidia Apple Tesla Meta Platforms Alphabet และ Amazon เอ เอ็ม ซี เอ็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มักจะหาวิธีที่จะเป็นจุดสนใจได้เสมอ ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีเหล่านี้ซึ่งรู้จักกันในชื่อ Magnificent Seven กำลังเป็นผู้นำการปฏิวัติ เอ ไอ ในหลากหลายด้าน และแม้ว่าฉันจะเห็นข้อดีหลายประการในการลงทุนในแต่ละด้านแต่ Amazon ก็เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของฉัน ในช่วงปีที่ผ่านมาหุ้นของ Amazon พุ่งสูงขึ้นถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แซงหน้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ Composite ได้อย่างง่ายดาย และถึงแม้จะเพิ่มขึ้นอย่างน่าประทับใจแต่ฉันคิดว่างานปาร์ตี้ของ Amazon เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ฉันจะเจาะลึกว่า Amazon กำลังสร้างแผนงานด้าน เอ ไอ อย่างไร ซึ่งควรได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ฉันจะสำรวจว่าการเคลื่อนไหวของบริษัทอาจส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอย่างไร และจะอธิบายว่าทำไม Amazon จึงดูเหมือนเป็นโอกาสสำคัญในโลก เอ ไอ ในขณะนี้ ในความคิดของฉัน Amazon เป็นธุรกิจที่เข้าใจผิด แหล่งรายได้หลักของบริษัทมาจากตลาดอีคอมเมิร์ซและโครงสร้างพื้นฐานระบบคลาวด์คอมพิวติ้งด้วยเหตุนี้ Amazon จึงอาจประสบกับช่วงระยะเวลาที่ยาวนานของการเติบโตทั้งรายได้และกำไรที่ไม่สม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีความผันผวนในโปรไฟล์ทางการเงินแต่ Amazon ก็ได้แสดงให้เห็นสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนนั่นคือฝ่ายบริหารไม่กลัวที่จะใช้จ่ายเงิน Amazon ได้เพิ่มการลงทุนด้านค่าใช้จ่ายด้านทุน เค เพ็กซ์ เป็นสองเท่ามาสักระยะแล้วเมื่อมองเผินๆก็เข้าใจว่าทำไมการใช้จ่ายในปริมาณขนาดนี้จึงอาจทำให้เกิดความกังวลได้แต่ลองดูโปรไฟล์กระแสเงินสดของ Amazon สิในช่วงปีที่ผ่านมาบริษัทได้เพิ่มกระแสเงินสดจากการดำเนินงานและกระแสเงินสดอิสระขึ้น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ฉันจะเจาะลึกมากขึ้นว่าการลงทุนด้าน เค เพ็กซ์ เหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนและจะอธิบายว่าทำไมการเติบโตครั้งต่อไปของ Amazon เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น จากการยื่นแบบรายงาน สิบ คิว ล่าสุดของบริษัทพบว่าค่าใช้จ่ายด้านการลงทุนส่วนใหญ่ที่ถูกจัดสรรไปเพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยี ซึ่งส่วนใหญ่จะรองรับการเติบโตทางธุรกิจของ เอ ดับเบิลยู เอส ในช่วงปีที่ผ่านมา Amazon ได้ประกาศแผนงานต่างๆ มากมายรวมถึงการสร้างชิปแวร์แบบกำหนดเองการสร้างศูนย์ข้อมูลของตัวเองและการลงทุน แปดพัน ล้านดอลลาร์ในสตาร์ทอัพด้าน เอ ไอ ที่ชื่อว่า Anthropic หากคุณดูแนวโน้มในธุรกิจคลาวด์ของ Amazon ในตารางฉันคิดว่าจะชัดเจนขึ้นว่าการลงทุนด้าน เค เพ็กซ์ ของบริษัทนั้นสร้างผลตอบแทนแล้ว นอกจากนี้เมื่อพิจารณาว่าแผนริเริ่มของ Amazon ในด้านศูนย์ข้อมูลและโครงสร้างพื้นฐานชิปยังคงต้องพัฒนาต่อไปในระดับที่มากพอสมควร ฉันคิดว่านักลงทุนควรจับตาดูการเร่งความเร็วแบบก้าวกระโดดของรายได้และผลกำไรของบริษัทในช่วงหลายปีข้างหน้า สำหรับฉันแล้วกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกการเติบโตในระยะต่อไปของ Amazon ก็คือโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Daniel ซึ่งเป็นผู้นำการวิจัยเทคโนโลยีที่ Wedbush Securities คาดการณ์ว่าจะมีการใช้จ่ายหลายล้านล้านดอลลาร์สำหรับโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า พลวัตเหล่านี้จะเป็นแรงผลักดันหลักสำหรับผู้ให้บริการคลาวด์ระดับไฮเปอร์สเกลเลอร์เช่น Amazon ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญเนื่องจากผลกำไรส่วนใหญ่ของ Amazon มาจากกลุ่มธุรกิจคลาวด์อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส ความเห็นของผมก็คือเมื่ออัตรากำไรของ Amazon ขยายกว้างขึ้น และกระแสเงินสดและรายได้เพิ่มขึ้นมูลค่าของบริษัทก็ควรจะเริ่มขยายตัวขึ้นอย่างมาก ในอีก สาม ปีข้างหน้าฉันมองว่า Amazon จะกลายเป็นบริษัท เอ ไอ ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกได้ และในตอนนี้หุ้นของ Amazon ก็ยังถือว่าคุ้มมาก โดย Amazon ซื้อขายที่ ห้าสิบหก เท่าของกระแสเงินสดอิสระ ซึ่งคิดเป็นครึ่งหนึ่งของค่าเฉลี่ย ห้า ปี สำหรับฉันตอนนี้ถือเป็นโอกาสอันเหลือเชื่อในการซื้อหุ้นของ Amazon ทันทีวันดีๆดูเหมือนจะมีขึ้นในไม่ช้า และฉันคิดว่าเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่นักลงทุนรายอื่นๆจะเริ่มมองเห็นศักยภาพของบริษัท